สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของซูเปอร์แมนคนใหม่กันนะครับ หนังซูเปอร์แมนภาคใหม่เนี่ยนะครับผมจะมาในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ มีกำหนดฉายวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นการเปิดจักรวาล ดี ซี ยู ของเจมส์กัน เป็นการ reboot จักรวาล DC นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยเราก็รอดูกันเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเจมส์กันเองเนี่ยไม่ได้มาดูแค่หนังซูเปอร์แมนนะ แต่มาดูในทุกอย่างของจักรวาล DC ใหม่ ก็คือมาวางแผนมาปูรากฐานเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมการมาถึงของซูเปอร์แมนคนใหม่อ่ะมันสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเราจะพูดถึงจักรวาล DC กันเนี่ยนะครับซูเปอร์แมนเนี่ยเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของจักรวาล DC เลยนะครับผมเป็นฮีโร่ที่สำคัญที่สุดเลย เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราจะทำออกมาให้มันแย่ไม่ได้อะมันต้องทำออกมาดีมากๆอย่างแน่นอน แล้วในยุคที่หนังฮีโร่มันแบบมีตัวอย่างมายอดเยี่ยมมากๆ อย่างทางฝั่งของ Marvel อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้น้อยหน้าไม่ได้อะเพราะว่าจักรวาล ดี ซี อี ยู ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาถามว่าทำออกมามันก็พอดูได้ครับผมไม่ได้ถึงกับแย่มาก แต่ถามว่าเทียบกับจักรวาล MCU ในเฟส หนึ่ง สอง สาม ได้ไหมต้องตอบเลยว่าจักรวาล ดี ซี อี ยู Justice League อะไรเนี่ยเทียบไม่ติดเลยนะครับ ตรงนี้เองเนี่ย DC ก็เลยต้อง reboot มาเริ่มใหม่นะครับผมโละอันเก่าออกไปแล้วมาสร้างใหม่กันดีกว่านะครับคราวนี้เองเนี่ยมันก็เลยเป็นงานหนักของเจมส์กันเลยที่จะต้องทำซูเปอร์แมนออกมาให้ดีมากๆ โดยหนังซูเปอร์แมนภาคใหม่นี้นั้นจะใช้ชื่อว่า Superman Legacy นะครับ ซึ่งถามว่าทำไมมาถึงเป็นโจทย์ที่ยากนะครับผมหนึ่งเลยเนี่ยต้องเอามาสู้กับมาตรฐานของ Marvel ถึงแม้ว่าอาจจะมีข้อดีหน่อยตรงที่ว่าในช่วงเฟสสี่เฟสห้าเองเนี่ย Marvel ก็เริ่ม drop ลงเหมือนกัน และคนเนี่ยก็เริ่มเบื่อ Marvel อยากจะดูอะไรใหม่ๆนะครับผมแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยมันก็มีฮีโร่สุดโหดอย่าง The Boys เนี่ยมาเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับผมที่ทำให้คนเนี่ยติดภาพของ Homelander ไปเลยถูกไหมซูเปอร์แมนร่างชั่วเพราะฉะนั้นเองอ่ะจะทำซูเปอร์แมนร่างจริงๆให้ออกมาดีอ่ะมันก็เลยเป็นเรื่องยากมากๆเหมือนกันแถมการแสดงเป็นโฮมแลนเดอร์ของแอนโทนีสตาร์เนี่ยก็ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆก็เรียกได้ว่าคู่แข่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยเหมือนกันนะครับทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วในหนังซูเปอร์แมนตอนนี้เนี่ยมันมีอะไรออกมาบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเรารู้แล้วนะครับผมว่าใครจะมาเป็นซูเปอร์แมนคนใหม่และเราก็ได้เห็นภาพของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมลองดูภาพในตอนแต่งชุดดีก็ออกมาดูดีนะดูเท่แล้วก็ดูหนุ่มกว่าเฮนรี่คาวิลมากๆด้วยนะครับจริงๆแล้วอ่ะ cast ของ ดี ซี อี ยู อ่ะ cast ตัวของเฮนรี่คาวิลมาเป็นซูเปอร์แมนนะก็นับได้ว่าเป็นการ cast ที่สุดยอดมากๆเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าเฮนรี่คาวิลเนี่ยมันเข้ากับซูเปอร์แมนมากๆมันดูเรารู้สึกว่านี่แหละคือซูเปอร์แมนจริงๆถูกไหมคือมัน cast ออกมาได้สุดยอดมากๆเพราะฉะนั้นเองเนี่ย cast ใหม่มาก็ถือเป็นงานหนักเหมือนกันนะที่จะต้องทำมาตรฐานให้ดีให้ได้เท่ากับเฮนรี่คาวิลเคยทำเอาไว้แล้วถามว่า cast คนใหม่นี้นั้นทำออกมาได้ดีไหมอันนี้เรายังไม่รู้ว่าแสดงออกมาเป็นยังไงแต่ถ้าดูจากภาพนิ่งเนี่ยนะครับผมก็ดูว่าเป็นซูเปอร์แมนในวัยหนุ่มที่หน้าตาอะไรเนี่ยก็ดูเข้ากับความเป็นซูเปอร์แมนอยู่นะครับแต่ถ้าถามว่า เทียบกับเฮนรี่คาวิลอะในตอนนี้ผมยังติดภาพของเฮนรี่คาวิลอยู่ก็แล้วกัน แต่ถามว่าซูเปอร์แมนคนใหม่นี้นั้นออกมาได้โอเคไหมสอบผ่านไหมอะก็เรียกได้ว่าผ่านเกณฑ์นะ แต่ผมยังไม่ได้รู้สึกว่ามันเต็มสิบยอดเยี่ยมอะไรแบบนี้คือสมมุติว่าเฮนรี่คาวิลอะเต็มสิบเลยอะแบบโอ้โหไม่รู้จะหาข้อติยังไงมาแล้วถูกไหมแบบเต็มของเต็มแล้วอะครับผมแค่ซูเปอร์แมนคนใหม่อย่างตัวของเดวิดคอลเลนสเวตเนี่ยผมก็ให้อยู่ที่ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ นะครับ เดี๋ยวคงต้องรอดูในตัวอย่างหนังอีกทีอะมันอาจจะเห็นภาพมากขึ้นเพราะอันเนี้ยมาเป็นภาพนิ่งๆถูกไหมมีภาพช็อตซูเปอร์แมนเนี่ยหยุดรถไฟนะครับแล้วก็มีช็อตซูเปอร์แมนเนี่ยเจอกับฮีโร่อีกคนหนึ่งนั่นก็คือตัวของมิสเตอร์เทอริฟิกมิสเตอร์เทอริฟิกเองใครหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเขาเป็นหนึ่งในฮีโร่ที่มีพลังก็คือเขาฉลาดมากนะครับผมไม่ได้มีพลังพิเศษอยู่กับตัวอะไรแต่อย่างใดแค่เป็นมนุษย์ที่ฉลาดมากๆเฉยๆนะครับถ้าดูกันตามใน comic เนี่ยเราจะเรียกกันว่าเป็นมนุษย์ที่ฉลาดที่สุดอันดับสามของโลกนั่นเองก็นับได้ว่าเป็นคนที่ฉลาดมากๆก็จะมามีบทบาทในเรื่องราวนี้ด้วยนะครับผมก็นับได้ว่าเป็นการเปิดที่น่าสนใจดีเพราะโดยปกติแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวของแบทแมนอะไรแบบนี้มาซะมากกว่านะครับผมแต่โดยรวมเนี่ยมันก็ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรแหละก็พูดมากไม่ได้นะครับผมแต่ดูจากภาพแรกแล้วเนี่ยนะครับก็ดูเท่ดีนะก็ถือว่าสอบผ่านอยู่เหมือนกันแล้วก็รายละเอียดต่างๆมันยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเพราะฉะนั้นเราก็ยังไม่ได้รู้อะไรไปมากกว่านี้นะครับเห็นแค่ภาพจากกองถ่ายเนี่ยแหละก็ถือได้ว่าออกมาเท่พอตัวให้ cast อยู่ที่ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ แล้วกันนะครับเฮนรี่คาวิลเอาไปสิบเลยมันเทพเกินไปนะอันนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีแล้วเรารู้อะไรเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้อีกนะครับผมใน Superman Legacy เนี่ยอีกอย่างนึงที่เรารู้เนี่ยนะครับผมก็คือหนังเรื่องนี้เองอ่ะจะมี setup ในยุคปัจจุบันนะครับก็คือยุคปี สองพันยี่สิบห้า นี้เลยนะครับผมก็นับได้ว่าเราจะเห็นเทคโนโลยีที่มันเหมาะกับโลกปัจจุบันเนาะไม่ได้เป็นหนังที่แบบว่าจะมีการย้อนยุคอะไรกันไปก็จะเป็นซูเปอร์แมนที่ทันเหตุการณ์แล้วก็เข้ากับ setup ของยุคปัจจุบันนี้นะครับผมก็อาจจะต้องมีการดัดแปลงเนื้อเรื่องเปลี่ยนเนื้อเรื่องให้มันเข้ากับยุคปัจจุบันซะหน่อยก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันนะว่าจะเป็นยังไงถามว่าผมคาดหวังไหมว่าหนังเรื่องนี้จะต้องออกมาสิบเต็มเลยนะครับสำหรับ Superman Legacy ผมอาจจะไม่ได้คาดหวังขนาดนั้นนะครับผมแค่รู้สึกว่าไหนๆจะ reboot จักรวาลทำมันออกมาใหม่ก็อยากให้ออกมาดีนะครับก็แอบคาดหวังนิดนึงนั่นแหละคือไม่ได้แบบหวังว่ามันจะได้เจ็ดเต็มสิบก็พออะไรแบบนี้ก็แอบหวังว่าให้ได้สัก แปดจุดห้า เลยแล้วกันนะให้มันแบบเกินเกณฑ์ยอดเยี่ยมมาหน่อยนึงอ่ะคือสำหรับผมเองเนี่ยแปดเนี่ยถือว่าเป็นเกณฑ์ยอดเยี่ยมแบบทำออกมาได้ดีเลยอาจจะไม่ได้ perfect แต่ก็ยอดเยี่ยมมากๆแต่ผมเองเนี่ยอยากให้มันออกมาแบบดีกว่านี้ออกมาแบบ แปดจุดห้า เลยให้มันแบบเกินความคาดหมายไปหน่อยนึงนะครับผมคิดไว้ประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างนี้เลยและนี่ก็คือเรื่องราวความเคลื่อนไหวแรกของหนัง Superman Legacy ที่จะฉายในปี สองพันยี่สิบห้า ที่จะมาถึงนี้ท่านผู้ชมอยากดูมากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ